ผมปั้นซะเป็น DPS เลยสละก็ได้มันก็ถูกแล้วถ้ามันทำ damage ได้จริงก็ดี ไม่งั้นเราก็ต้องกด ulti แล้วถูกปะล่ะเพราะต้องแจก stack
話が通じないなら
มันไม่มีอะไรเสียหายแล้วการทำให้ซาร่ามี damage อะขอให้มันกด ulti ได้ทุกรอบเหมือนเดิมก็พอ
グオパー火よ
稲光、すなわち永遠なる。見切りました。
อีกแย่ว่ะวันๆได้แต่ตัวงู อ้าวไม่มุดด้วยโอ้ย นอกจากพี่จะไม่มุดแล้ว พี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังด้วย
話が通じないなら
เอ้ย เกือบ
ただ
ดีนะมันไม่เอาโลกกระแทกมา
無我の境地。
เดี๋ยวปาดผิดตัวเพื่อน เพื่อนเอ้ยโอ้โห ปาดผิดตัวไม่ว่าแม่งมุดด้วยหนักกว่าเดิมอีกเอาเข้าไปเวลา
逃げ道はありません。
กูพังหมด
かゆ
เวลากูพังหมดแล้ว
ここより
เจองูทีไรไม่เคยมุดมาหาสักที
弱滅の
เรื่องปกติฮะ RG ดีๆเกมกาชาหาได้ทั่วไปฮะ
見切りました。
グオパー
ไหนละเดี๋ยวไปเก็บได้ ห้องล่างมันแรงกันแล้ว
ちゃんが来たみたい。
กด E ค้างไม่ติด
元
天道万象。岩山八
みんなを守る。
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเองไม่มีสิทธิ์ตายอะไรทั้งนั้น เองไม่มีสิทธิ์ตายอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมไอ้หนุ่ม
剣女盤石。
อ้าว เออไม่เป็นไรมันปาวัวรอบยังไงมันต้องปาวัวรอบหนึ่งแล้ว
見切りました。歌よに
料理の時間。
มันไม่ได้เป็นที่เน็ตครับ
稲光、すなわち永遠なり。
มันเป็นที่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเปลี่ยนสายแลนไปแล้วดีขึ้นแล้วกลับมาเป็นอีกแล้ว ไม่ได้เป็นที่เน็ตครับเพราะว่าผมให้เน็ตเขาเช็คแล้วเขาบอกว่าเขายิงเน็ตมาตลอดครับไม่มีสัญญาณหาย มันเป็นที่อะไรสักอย่างไม่เป็นที่คอมก็เป็นที่สายแลนผมอะ
話が通じないなら。
ซึ่งผมก็ไม่รู้ยังไงมันมีช่วงหนึ่งที่หายแล้ว มันมีช่วงหนึ่งที่เอาไปแก้เรื่องสายแลนแล้วมันหายแล้วแล้วมันก็กลับมาเป็นอีกนั่นแหละ เวลาเหลือๆนะฮะ เล่นเริ่มใหม่เลยกู
元気出してよ。
ใช้สายของไหนโอ้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันต้องดูอะ แล้วเพลงอะไรวะเนี่ยนึง กดวางเสาสิบโมย รำคาญเนี่ยต้องมานั่งรำคาญเสาปุ๋ยไม่ออก อ้าว แหมบริการทุกระดับประทับใจพังเสาให้ด้วย
みんなを守るから。
ขอบคุณครับ สวัสดีคุณวานครับสวัสดีครับมาฮะจัง ผมเน็ตหลุดครับ โอเคไม่มีปัญหาแล้ว อ่ะมึงมา จะอะไรก็มาจังหวะนี้จะอะไรก็มา จะอะไรก็มา ไปแล้วโอเคครับเจอกันครับ โอเคเรียบร้อย แอบอู้งามเดียวเฮ้ย นะฮะขอให้งานเสร็จเลยแล้วครับ
裁きの雷。雨描きがたし歌よに。
熱々でしょ。
ここより寂滅の時。そこ、逃げ道はありません。
料理の時間だよ。話が通
無我の境。見切りました。
師匠の技を食らいなさい。
ここより寂滅の時。
มันถอยไปไหนวะน่ะ
そこ。
เธอกับฉัน ไม่หวั่นแม้วันมาม่าโอ้โห <laughs> ไม่หวั่นแม้วันมาม่าหวั่นเถอะ หวั่นเถอะ เธอคือคำร้องที่มีความหมาย
元気出してよ。
ลืมหมดสื่อเรื่องหมดมังกรอยู่
と。
เดินเพียงเดินทางเดินเคียงก็จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
ミュージック。
จากไป เพื่อชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมาย
ここにあり。
อ่ะ ไปไหนวะน่ะโอเค เฮ้ยใช้บริการครับมาครับยินดีกาลาเลยฮะมันกล้อง เน็ตหลุดไปรอบนึง เปลี่ยนสาวไงวะอันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่น่าใช่เปลี่ยนสาวนะ แล้วก็กลับมาลูปเดิมอีกนะบอกนะว่าให้เก็บแฟกทองอ่ะอย่าแลกหมดนะ กลับมาเหลือแฟกหน้าเดียวอย่างนั้นนะเหมือนเดิมนะ บอกให้เหลือแฟกทองไว้บ้างนะเผื่ออนาคตต้องใช้
ベニー冒険。
มีคนโดนดุผมพูดไป 2-3 รอบแล้วผมพูดไป 2-3 รอบแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำด้วยตอนนั้น ตัดคะแนนความขึ้น พยายามห้ามใจไม่เอา5 ดาวย่อย
花と。
ของผมตัวอะไรไม่ใช้ตัวอะไรใช้ไม่ได้แค่ emblem เหลือแค่ emblem เหลือเยอะเกินโดนตัดมาเข้าห้องปกครองแปลกๆครับแปลกๆผมที่ตอนนี้มีแต่100บวก100บวก0อย่างน้อยอ่ะถ้ามี100บวก0อ่ะมันเกินหน้าหนึ่งแน่ๆไง มันเกินอันนี้มันเลื่อนไม่ไปด้วยไงอันเนี้ยมันเลื่อนไม่ไปสักอันเลยอ่ะ เนี่ยมันไม่มีแฟกทางเลือกเลยอ่ะดูดิ มันไม่มีแฟกทางเลือกเลย นั่นแหละเผื่ออนาคตมันต้องใช้เก็บไว้ก่อน เฮ้ยยินดี9 ดาวนะครับ9 ดาวนะครับผม